สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงการเช็คชื่อ หรือว่าการเช็คการมาเรียนของนักเรียนนะครับ ในห้องเรียนออนไลน์ tatugacamp.com นี้นะครับ วิธีการนะครับเราจะสอนห้องไหนนะครับ เราก็เข้าไปที่ห้องนั้นก่อนนะครับ ก็คือเข้าไปที่ชั้นเรียนก่อน จากนั้นนะครับเราก็จะเห็นปุ่มเช็คชื่อสีเขียวนี้นะครับ เราก็คลิกที่ปุ่มเช็คชื่อขึ้นมาแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับมันจะดึงวันที่ปัจจุบันที่เราจะเช็คชื่อขึ้นมาได้เลยนะครับ หรือเราจะเลือกวันอื่นก็แล้วแต่นะครับ ในที่นี้ก็ควรจะเป็นวันปัจจุบันนี้แหละนะครับ จากนั้นให้เราคลิกที่เลือกทั้งหมดนะครับ ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนจากเข้าเรียนเอาเมาส์มาชี้ ให้เราคลิกเลือกทั้งหมดแบบนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปแตะเอาเฉพาะคนที่ลาป่วยขาดแทนนะครับ อย่างเช่น ชาติสยามลานะครับ แล้วก็ไม่แก้เป็นบางคนนะครับ ปาริชัดป่วยอย่างนี้นะครับ หรือสุการดาขาดอย่างนี้นะครับเราค่อยไปแตะเอาทีละคนนะครับ แล้วก็กด submit ได้เลยนะครับ อันนี้คือวิธีการเช็คชื่อนะครับง่ายๆเลยนะครับ เมื่อเรา submit เสร็จนะครับ ข้อมูลก็จะเช็คเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เวลาที่เราอยากมาดูข้อมูลนะครับ หลังจากที่ ว่าใครเคยขาดเคยลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะมาที่เมนูนี้ซ้ายมือเนี่ยนะครับ คลิกนะครับ แล้วก็มาดูที่ข้อมูลการเข้าเรียนนะครับของห้องนี้นะครับ เราก็คลิกมาที่ข้อมูลการเข้าเรียนแบบนี้ จากนั้นนะครับเลื่อนลงมานะครับ เราจะเห็นนะครับ รายการนะครับว่าเราเคยเช็คกี่ครั้งแล้วนะครับ วันที่เท่านี้นะครับ มาเรียนนะครับจำนวนเข้าเรียนกี่ครั้งลาป่วยขาดเรียนอะไรยังไงนะครับ ก็จะมีข้อมูลอยู่ตรงนี้นะครับเนี่ยเคยลา1ครั้ง ลา1ครั้งอะไรเงี้ยนะครับ จากนั้นถ้าเราต้องการอยากได้นะครับ ข้อมูลการเข้าเรียนของนักเรียนห้องนี้นะครับ ก็จะมีปุ่มดาวน์โหลดเป็น Excel ตรงนี้นะครับ เราสามารถคลิกดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็กดดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งได้เลย นี่ดาวน์โหลดสำเร็จกดโอเคนะครับ แล้วก็นะครับตรงนี้ก็จะเป็นชื่อ Excel ว่า attendance นะครับ ตรงนี้นะครับกด save เลย นะครับ ข้อมูลก็จะถูกดาวน์โหลดลงมาเก็บไว้ที่เครื่องเรานะครับ และเราก็ สามารถที่จะเปิดดูได้นะครับ เป็นไฟล์ Excel นั่นเองนี่นะครับ ก็จะเปิดขึ้นมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เลขที่1นะครับ ชื่อวันที่ 19 เข้าเรียนหรือลาคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลให้เราเอาไปใช้ประโยชน์ต่อได้นั่นเองนะครับ ง่ายมากๆเลยนะครับสำหรับวิธีการนะครับ เช็คชื่อเข้าเรียนแล้วก็การโหลดผล รายชื่อการเข้าเรียนของนักเรียน ในห้องนะครับมาใช้งานนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ